สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ผมมีรถราคาเบาๆมานำเสนอสักคันหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าเป็นแวน สวยที่สุดและถูกที่สุดในตลาดเลยนะครับ คันนี้เป็น Nissan Urvan ปี สองพันห้า นะครับผม รถสวยใสนะครับ สิบสี่ ที่นั่งเป็นเครื่องดีเซลนะครับ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดา เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษี หกแปด นะครับ ผมต่อให้เต็มปีเลยนะครับ มกราคม หกแปด ใช้ได้ยาวๆ แอร์เย็นนะครับ ภายในกว้างขวางใช่ไหม ภายในกว้างขวางนะครับ สวยสะอาด รถอยู่ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ สนใจ โทรได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะครับผม เล่มเอกสารพร้อมนะครับ นั่งรถมาไกลมาดูรถคันนี้ไม่มีผิดหวังนะครับ เงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ขายเงินสดเท่านั้นนะครับผม ภายในสวยสะอาดนะครับ ภายใน วี ไอ พี อย่างดีเลย เครื่องเล่นจอสองดิน พร้อมใช้งาน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้คุ้มๆ ใครสนใจรีบมาดูรถนะครับ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ สีสวยๆเลยนะครับผม เป็น Nissan Urvan ปี สองพันห้า นะครับ อะไหล่หาง่าย ไปกันได้ทั้งครอบครัว โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ